สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ค่ะการที่เฟดส่งสัญญาณว่า QE ยังมีความสำคัญยังมีความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาทองคำดีดกลับมาได้แต่ว่าวันนี้ยังลุ้นอีกหนึ่งวันนะคะว่าจะมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่าราคานั้นกลับมายืนเหนือ 1,600 ได้แต่ก็ยังไปได้ไม่ไกลนะคะวันนี้แนะนำการลงทุนยังไงดีคะ
เชื่อว่าทองคำน่าจะมีพยายามขึ้นจะไปเทสที่ 1,620 อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูว่าสามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้ไหมถ้าคืนนี้นายเบนเบนังเก้ไม่ได้มีข่าวอะไรที่สำคัญมากไปกว่าเมื่อคืนนี้ก็คงจะรับข่าวไปแล้วการเคลื่อนไหวของทองคำน่าจะอยู่ในกรอบหรือว่าหลังประมาณสักเที่ยงคืน30 นาทีจะมีการ แถลงข่าวของประธาน ECB ซึ่ง ถ้ามีนัยยะอะไรสำคัญเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินก็อาจจะมีผลกับทองคำบ้างแต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำกับ correlation ระหว่างทองคำกับเงินยูโรเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ผูกกันไปเรื่อยๆบางครั้งยูโรแกว่งทองคำก็ไม่ได้แกว่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยของทางด้านยูโรเชื่อว่าคงจะมีความสัมพันธ์กับทองคำเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่แต่ นอกจากวันนี้แล้วเนี่ยไฮไลท์หลักยังมีอีก2วันคือพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลขGDP ไตรมาส 4 ครั้งที่ 2ซึ่งดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งวันศุกร์ที่จะถึงข้างหน้าก็คือ deadline ของ นโยบายการรัดเข็มขัดของทางซีกอเมริกาซึ่ง ผูกมาจากหน้าผาการคลังแล้วก็จะหมดอายุจะเริ่ม active ใช้จริงๆคือวันที่1มีนาเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายถ้าไม่มีมาตรการใดๆออกมาเลยเชื่อว่าทองคำน่าจะมีแรงสนับสนุนให้ถีบตัวขึ้นได้ค่ะ
ดูจากประเด็นดูเหมือนว่าปัจจัยสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะทำให้ราคาทองคำนั้นกลับมายืนเหนือ 1,620 ได้ถ้าเป็นไปในทิศทางนั้นเรามีโอกาสที่จะได้เห็นทองคำนั้น กลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้ไหมคะ
คือเรามองว่าเราประเมินว่าถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,620 ได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อแต่ต้องดูว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยแรงซื้อไม่ว่าจะมาจากกองทุน SPDR หรือกองทุนอื่นๆเนี่ยมีน้อยมากจะเป็นแรงขายซะส่วนใหญ่ตั้งเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมีแรงขายจาก SPDR เดือนเดียวเนี่ยประมาณ57ตันซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งจากต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีแรงขายออกมาเนี่ยก็ประมาณ80กว่าตันก็เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประเมินว่าถึงปีนี้เนี่ยถ้า ยังไม่มีปัจจัยอะไรสำคัญจริงๆเนี่ยเราก็ประเมินว่าโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะไปยืนอยู่ไฮเนี่ย คงจะค่อนข้างยากยกเว้นว่าตัวหุ้นเนี่ยจะมีความร้อนแรงน้อยลงหรือตัว US currency เนี่ยจะอ่อนค่าลงมาทองคำอาจจะถูกสวิตช์กลับเข้ามาให้ความสำคัญอีกครั้งหนึ่งแต่ในระยะสั้นๆเนี่ยผลตอบแทนจากการลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดตราสารหนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีกว่าทองคำอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมาหรือแม้กระทั่งกองทุนใหญ่ๆซึ่งลงทุนในตัวSPDR เองไม่ว่าจะเป็นกองทุนของจอร์จ โซลอสที่มีการประกาศว่าไตรมาส 4 มีการเทขายทำออกมาเนี่ยนี่ก็อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ย พยายามปล่อยทองออกมาในระยะนี้ชั่วคราวจนกว่าจะเห็นทรายชัดเจนว่าทองคำจะยืนอยู่เหนือระดับ 1,620 ขึ้นไปได้หรือว่าระดับ 1,650 ขึ้นไปได้ถึงจะมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างไกลค่ะ
ค่ะ ราคาทองคำนั้นดีดตัวขึ้นมาแล้ว 4 วัน ใครที่ไปเปิด long position ไว้ด้านล่างขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณสัก 10 เหรียญนะคะ ถึงจะถึง1,620 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ ทยอยทำกำไรก่อนดีไหมคะ
คือเมื่อคืนนี้ก็ไป test อยู่ระดับ 1,610 กว่าเกือบถึง 20 เชื่อว่าระดับเดิมจากเมื่อคืนนี้น่า จะทยอยเทขายทำกำไรมาก่อนจนกว่าทองคำจะกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ 1,620 ได้ถึง follow buy แต่ก็จะมีไอแนวต้านอีกตัวหนึ่งคือ 1,628 เป็นแนวต้านถัดไปถ้าหลุด 1,628 ขึ้นไปได้ถึงจะมีโอกาสที่จะเห็น 1,650 หรือ 1,660 ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ทางราคาทองคำเราได้เห็นการ rebound กลับขึ้นมา 4 วันทำการนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ 5 แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าที่ระดับ 1,610 จะเป็นระดับที่ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะซื้อหรือว่าจะขายทองคำอยู่มีการสู้กันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย แต่ว่าแนวต้านวันนี้ถ้าได้เห็น 1,620 ใครที่มี Open Long เอาไว้ตั้งแต่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาคุณพวันจาก YLG แนะนำว่าให้มีการปิด position ไปก่อนนะคะ รอจนกว่าจะเห็นการยืนเหนือระดับ 1,620 ได้ แล้วค่อย follow buy อีกครั้งหนึ่งแต่แนวต้านสำคัญให้ไว้ 1,628 ถ้าผ่านไปได้ 1,650 สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์จะมีตัวเลขสำคัญสำคัญมีถ้อยแถลงที่สำคัญที่มีนัยยะต่อทิศทางของราคาทองคำตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่คืนนี้ยังมีเฟดอีกหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เที่ยงคืนครึ่งจะมีถ้อยแถลงจากประธานของ ECB วันพฤหัสบดีนะคะก็จะวันพุธก่อนก็จะเป็น GDP ไตรมาส 4 ครั้งที่ 2 ของสหรัฐ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 28 ก็จะเป็นเรื่องดุลงบประมาณของสหรัฐด้วย สำคัญต่อการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำแต่อีกหนึ่งปัจจัยก็คือต้องดูด้วยนะคะว่าเม็ดเงินลงทุนจากทั่วโลกนะที่ยังไหลเข้ามาในบ้านเรานั้นยังไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าในตราสารหนี้อยู่หรือเปล่าจะมีการโยกกลับมาที่ทองคำบ้างหรือไม่หลังจากที่กองทุนขนาดใหญ่อย่าง SPDR นั้นเขาขายออกมาอย่างต่อเนื่อง57 ตัน57 ล้านตันแล้วนะคะมาดูกันที่ทิศทางของหุ้นกันบ้าง หุ้นวันนี้ ปิดตัวย่อตัวลงมาในช่วงเที่ยงหลุดระดับ 1,530 จุดลงมานะคะแต่ว่าตามคำแนะนำของ Country Group 1,500 จุดถึงจะมีการลดพอร์ตลงมา 25% เรายังคงไม่ได้ใช้กลยุทธ์นั้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งถ้าเราสังเกตกันในวันนี้ก็คือหุ้นเล็ก ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงในขณะที่หุ้นใหญ่แผ่วไปได้อย่างเห็นได้ชัดนะคะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยการเก็งกำไรแบบเรียกว่าซุปเปอร์เก็งกำไรกลับมาแล้วอีกรอบหนึ่งหรือยังช่วงนี้เราจะไปจับสัญญาณทางด้านเทคนิคกันค่ะ